สวัสดีครับวันนี้นะครับผมนันนาสารนะครับ มากินหมูกระทะยังพื้นที่แห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็พบกับปัญหาครับคือหอยครับ หอยแครงครับ มันเป็นหอยแครงแบบมีขนนะครับ ซึ่งลวกแล้วมันก็ไม่อ้าปากนะครับ แกะยังไงมันก็ไม่มีที่ให้เราแซะนะครับ ไม่มีที่เราแซะนะครับ ไม่มีที่ให้แซะนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการแกะนะครับเผื่อท่านได้เอาไปใช้กับสาวๆนะครับ ดูนะครับดูดีนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ช้อนสองคันนะครับ ต้องมีช้อนสองคัน นะครับ ใช้หลักของคานงัดคานหนีบนะครับของอะคิมิดิสนะครับดูดีๆนะครับ ข้างหลังมันนะครับ จะมีจะงอยอยู่นะครับ ให้ท่านเอาช้อนอันหนึ่งวางไว้แบบนี้ นะครับ จากนั้นนะครับ อีกอันครับไปงัดอันข้างบนครับ แล้วก็งัดเลยครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งมุมมันไม่ ครับ ให้มุมได้แล้วก็งัดเลยครับปุ๊บแค่นี้เองแง่แค่นี้ก็ได้กินแล้วครับ แง่เดี๋ยวเราก็เจอกันคลิปหน้าครับ